ผมอ่านถูกแล้วใช่ไหมว่า Hermes
ถูกถูกถูก
ไม่ใช่ Audi
<laughs> วันนี้มีเรื่องราวอะไรของ Hermes มาฝากกันครับ
Hermes เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะมีการออกผ้าคลุมไหล่เป็นคอลเลกชันใหม่ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าแนวซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยนึง
อ๋อแล้วอยากเห็นอยากเห็น
ติดตามกันครับ
ชมกันครับ
สวัสดีค่ะพบกับพายในช่วง High So Happenings นะคะ และในช่วงนี้เช่นเคยนะคะ มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและเซเลบริตี้ทั้งในและต่างประเทศนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบไปเพลินวานนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องขับไปถึงหัวหินแล้วนะคะ เพราะว่าเพลินวานมาบุกพระนครของเราแล้ว เปิดเพลินวานพาณิชย์กลางสยามสแควร์เลยล่ะค่ะ จากความสำเร็จของเพลินวานหัวหินล่าสุดนะคะ เพลินวานบุกพระนครมาพร้อมพลิกประวัติศาสตร์ โดยพี่ก้อยภัทราสหวัฒน์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทวรรณชัยกรุ๊ปจำกัดมหาชน ผู้ก่อตั้งเพลินวานหัวหิน ที่กำลังจะขยายธุรกิจครอบคลุมมาถึงกลางเมืองกรุงเทพ อย่างเพลินวานพาณิชย์ตอน Red Cross นะคะ แล้วก็มาถึงเพลินวานพาณิชย์ตอนชุมชนบางรอด ซึ่งก็เป็นสาขาใหม่เอี่ยมอ่องเลยที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ เจ้าตัวก็เผยว่าความตั้งใจอยากจะเปิดเป็นซีรีส์รวมแล้วทั้งหมด 5 สาขา ซึ่งบรรยากาศก็จะแตกต่างออกไป แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ไม่เหมือนกันและเป็นหัวใจหลักในทุกๆตอนของเพลินวานพาณิชย์ ก็คือเป็นร้านกาแฟที่มีความพิถีพิถันในการคัดสรรเมล็ดพันธุ์กาแฟคุณภาพดีที่ปลูกภายในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้เรามีอยู่3สาขานะคะ แต่ละสาขาก็จะเป็นเรื่องเล่าที่แตกต่างกันไปจุดเริ่มต้นของเมืองไทยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเวลาช่วง 2454อย่างที่นี่เนี่ยก็เป็นชุมชนเพลินชุมชนบางรอด ก็จะเป็นเรื่องของว่าสลัมที่เกิดขึ้นในช่วงยุคนั้น แล้วก็จะมีร้านกาแฟร้านแรกซึ่งอยู่ทองหล่อ13 แล้วก็มี ไปรษณียาคารที่เมืองทอง แล้วก็เดือนหน้านี่จะมี2สาขาที่เกิดขึ้นก็คือ สยามซูจะเป็นของเล่นชิ้นแรกที่เกิดขึ้นในเมืองไทย ก็จะเกิดที่วัชรพล แล้วก็จะมีสถานีเพลินวานเกิดขึ้นที่เพลินวานหัวหินค่ะ จริงๆที่นี่มันจะเป็นชุมชนมากเลยนะคะ มันจะมีอะไรที่มากกว่าแค่เดินเข้ามาแล้วมีร้านอาหาร ก็จะมีร้านตัดผมของคุณโทนี่กับคุณซันเงี้ยมันจะมีข้าวแกง มีไอติม มีขนมหวาน มีคือด้วยการตกแต่งด้วยอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ emotional มาก คือเข้ามาแล้วจะรับรู้ได้ถึงว่าเอ้ยนี่มันคือชุมชน จริงๆ แล้วมันทั้ง 5 ตอนเนี่ยคือมันต่อไปในอนาคตจะมีอีกหลายตอนมันมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทย แล้วก็จะเอาพยายามเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าแล้วสอดแทรกไปเรื่อยๆ คือการที่จะมาทาน อาหารเช้าหรือทานกาแฟตอนบ่ายในเพลินวานมันจะได้มากกว่าแค่อาหาร มันจะได้แบบความรู้สึกว่าเอ้ยเข้ามาอยู่ในยุคนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างว่ามีเรื่องเล่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากจะได้บรรยากาศชิลเอาย้อนยุคแล้วนะคะ เราก็ได้สัมผัสถึงประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ว่าคนสมัยก่อนนะคะเขามีการตกแต่งอย่างไรนะคะ แล้วก็ได้ไปถ่ายรูปกันสนุกสนานด้วย